สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More หลังจากคลิปที่แล้วนะครับผมที่เราทำการติดตั้ง Home Assistant ไปนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูกลับไปดูเลยนะครับผมเราติดตั้งตั้งแต่ศูนย์ยันหนึ่งเลยนะครับผมทุกขั้นตอนโอเคครับผมวันนี้เราจะมาติดตั้งอุปกรณ์กันหน่อยดีกว่านะครับผมครั้งที่แล้วเนี่ยเรามาอยู่ที่หน้านี้กันเนาะต่อมานะครับผมเราก็มาที่การตั้งค่าแล้วก็การทำงานร่วมกันนะครับผมอันนี้แล้วก็ด้านขวาล่างนะครับผม add integration เราจะเริ่มจากง่ายๆก่อนเลยนะครับผมก็คือ Tuya พิมพ์ลงไป T U Y A นี่แล้วก็ทำการกดลิงก์บัญชีนะครับผม gmail dot com โอเค แล้วก็ password นะครับผมลองอีกรอบนึงนะครับผมใส่ Tuya เข้าไปกด submit อ่ารอบนี้นะครับผมน่าจะมาแล้วนี่ success นะ create configuration for ไอตัวอีเมลของผมเรียบร้อย ก็จะเลือก Tuya นะ เลือก Smart Life มันไม่ผ่านมาดูกันเลยดีกว่านะครับผมนี่ เจอมาแล้ว retrying setup Tuya login rate limit ผมอาจจะไม่ได้เอาล็อกอินเก่าออกนะครับผมจากตัวที่เราโชว์ไปตอนแรกเนาะเดี๋ยวเราขอสลับไปบัญชีเก่าก่อนชวบกลับมาหน้าจอเก่านะครับผมเราก็ได้ทำการใส่ เอส ดี card ตัวเก่าเข้าไปแล้วก็ตัวใหม่ที่เราทำการแฟดกับเพื่อนๆเนี่ยอยู่ตรงนี้เนาะเราใช้อันนี้ต่อไปเลยแล้วกันจะได้ไม่งง แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะมา
Okay.
catch up หรือว่าอยากจะมาเริ่มต้นใหม่เราจะทำให้ดูนะครับผมก็มาที่การตั้งค่านะครับผมเราก็เหมือนเดิมการทำงานร่วมกันด้านขวาล่างนะครับ add integration แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับผม Tuya ตะกี้ปุ๊บทำเหมือนเดิมหมดเลยตะกี้เราก็ทำการล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมมันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มาเลยนะครับผมแต่ว่าอันแรกเนี่ยมันไม่สำเร็จแต่อันนี้มันสำเร็จแล้ว หลังจากที่สำเร็จแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นมาเนี่ย สี่สิบเอ็ด device แล้วก็เพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับผมมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอก มันจะมีพวก scene แล้วก็พวก device smart plug ของผมเนี่ยมันก็นับเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับผมทั้งที่มันเป็นตัวเดียวกันเนาะก็จะมีอุปกรณ์ HomeKit ต่างๆ แล้วก็มาต่อกันที่ Aqara กันบ้างเลยดีกว่านะครับของ Xiaomi Aqara หรือว่า Apple HomeKit อะไรก็ตามแต่นะครับผมเนี่ยของเรามีอยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหมถ้าเกิดว่าอยากจะใช้เอ้ยเนี่ยมันมี เจ็ด device แปด entity นะครับผมก็แปลว่าตอนที่เรา add Aqara Hub ตัวเนี้ยแล้วมันก็จะมีลูกๆ Zigbee ตามมาด้วยนะครับผมเต็มไปหมดเลยลองให้ดูกันดีกว่านะครับผมเปิดไฟนี่แล้วก็เวลาที่จะ add มาใช่ไหมเดี๋ยวผมขอไปที่ภาพรวมหรือว่าหน้าแรกก่อนนะครับผมตัวของเขาเนี่ยจะเป็นอันนี้นี่ Aqara อันนี้เลยนะครับผมกดเข้ามาหรือว่าจะมาเลือกสีเลือกความสว่างก็ได้นะครับผมนี่เปลี่ยนเร็วมากๆเลย อันนี้มันก็เปลี่ยนตามที่ผมคลิกเลยนะครับผมแบบนี้เลยโอเค ลองดูกันหน่อยดีกว่านะครับผมเรายังไม่เคยลบอุปกรณ์แล้วก็ตั้งมาเลยนะ อันนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวขาแปลงและเป็นแบบ global เสียบลงไปได้เลยแล้วก็จะขึ้นมาแล้วนะครับผมไฟล์การติดตั้งของเรา แล้วมันจะเป็นตัวนี้ Aqara Hub Global Version นะครับผมกดเข้ามาแล้วก็ ห้า device นะครับผมมันจะมีตัว door sensor motion sensor wall switch แล้วก็ wireless switch mini ติดมาด้วยนะครับผมกดไป แล้วก็ลองกดเปิดไฟนี่เรียบร้อยเลยนะครับผมก็เชื่อมต่อรวดเร็วแบบนี้เลยปิด แล้วเราลองมาเล่น automation หรือว่าสร้างระบบการทำงานอัตโนมัติแบบง่ายๆกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟเส้นของทาง Aqua Light นะครับผมเดี๋ยว ขอเอามาวางไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะครับ จะได้มองเห็นกันไป อ่ะ ลองกดเปิดตรงนี้ก็จะเป็นไฟของ Aqara นะครับผม แล้วก็ไฟเส้นของ Aqua Light เนี่ย มาที่ภาพรวมนะครับ กดเปิดตรงนี้ก็ได้ นี่ มันก็จะติดขึ้นมาแล้วนะครับ กดที่ก็เปิดแล้วนะครับ กดปิด อ่ะ อัตโนมัตินะครับผม มาที่เครื่องมือนักพัฒนาไม่ใช่นะครับผม Supervisor ไม่ใช่ การตั้งค่าโอเค แล้วก็การทำงานร่วมกันนะครับผม อันนี้เรามาเริ่มจากตัวอุปกรณ์นะ ที่จริงกดจากหน้าตะกี้ก็ได้ เราจะเห็นนะครับผมว่ามี automation มีฉาก มีสคริปต์นะครับผม สคริปต์ก็คือกดใช้งานได้ automation ก็คือระบบอัตโนมัตินะ เดี๋ยวทำอันนี้ให้ดู แล้วก็ฉากนะครับผมก็คือแบบว่าฉากก็เหมือน scene นะครับผม <laughs> ค่อนข้างเหมือนกันไปหมดใช่ไหมเดี๋ยวลองมาสร้าง automation แบบง่ายๆให้ดูกันหน่อยดีกว่านะครับผม automation เนี่ยผมมี automation door open อยู่นะครับผมก็คือตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าประตูมันเปิดหรือเซ็นเซอร์มันแยกกันเนี่ยมันทำการเปิดไฟนะครับผม brightness อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลองดูกันหน่อยดีกว่า เดี๋ยวไปเปิดให้ แล้วก็เปิดไฟปุ๊บตอนนี้นะครับผมก็ทำการเปิดตัว door sensor มาแล้วไอตัว door sensor มันติดอยู่กับอีกแผงหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราลองอะไรที่มันเห็นตรงนี้แล้วกันก็จะมีไฟเส้นอันนี้นะครับผมเราก็กด automation ถ้าเกิดว่า Aqara Hub เนี่ย turn on แล้วกันนะครับผมโอเคตั้งชื่อเสร็จแล้วก็ trigger นะครับผมก็คืออะไรที่จะทำให้มันเริ่มทำงานนะครับผมก็ตัวนี้ turn on นะครับ มันก็สามารถเลือกได้เยอะมากนะครับผมจะเป็น arm ก็ได้ disarm ก็ได้ แล้วก็เงื่อนไขนะครับผมอย่างเช่น จะต้องมี motion detect หรือว่าเวลานู้นเวลานี้อะไรอย่างนี้แต่เราข้ามไปเลยนะกันนะครับ การกระทำก็คือจะให้มันทำอะไรหลังจากที่ตัวเนี้ยมัน turn on เราก็เลือกอุปกรณ์นะครับผมเพราะว่าจะให้ตัวนี้ไฟติดขึ้นมาเนาะที่จริงสามารถเลือกได้เยอะมากเลยนะครับผมเลือกรอเลือกบริการเลือกสถานะเลือกหน่วงอะไรเต็มไปหมดอ่ะเลือกอุปกรณ์เข้ามานะครับผมจะเป็น Aqara Light หนึ่งนั่นเอง แล้วก็เลือก Action นะครับผมจะให้มันทำอะไรก็เป็น Turn on แล้วกันนะครับแล้วก็ Brightness เนี่ยเป็นสัก ห้าสิบ โอเค เรียบร้อยกดบันทึกนะครับผมมาลองใช้งานดูกันหน่อยดีกว่า ถ้าเกิดตัวนี้ Turn on ปุ๊บ อ่าตัวนี้มันก็ไฟติดขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยเรียบร้อยนะครับผมหลังจากกดไปแล้วมันก็จะอยู่ที่การตั้งค่าแล้วก็อยู่ที่การทำงานอัตโนมัตินะครับผมนี่ Aqara Hub Light On มาดูกันเลยดีกว่านะครับนี่กดลงมาหน่อยชืบถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไฟติดตรงนี้ใช่ไหมปุ๊บอันนี้มันก็จะต้องติดตามนะครับผมแบบนี้เลยง่ายๆแบบนี้กันไป เป็นการสร้าง automation ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผมไม่ว่าจะมี motion sensor door sensor แล้วก็อะไรก็ตามแต่ก็คือทำแบบตะกี้เนาะเหมือนเดิมนะครับผมใครที่อยากจะมาเล่นเพิ่มเติมเนี่ยก็เล่นได้เนาะเพราะว่าตัวเนี้ยมันก็ยังทำงานได้ในแอป Mi Home นะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับถ้าเกิดไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย